สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูผู้สอนครูทิชากรพรหมพุทธหรือเรียกเล่นๆครูโอ๊ต วันนี้ครูโอ๊ตจะมาสอนวิชาสุขศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เกี่ยวกับตัวเรา อวัยวะภายนอก อวัยวะภายนอกของคนเรานี้ ร่างกายประกอบด้วยอวัยวะสองส่วน อันที่หนึ่ง อวัยวะภายนอกคือ อวัยวะร่างกายที่เราสามารถมองเห็น เช่นผิวหนังมือเท้า แล้วก็อันที่สองก็คืออวัยวะภายใน อวัยวะภายในคือ อวัยวะที่เราไม่สามารถมองเห็นอย่างเช่นเราคิดคิดได้เลยอวัยวะภายในร่างกายของคนเราก็จะมี ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กหัวใจ ปอดตับ และก็กระเพาะอาหาร อวัยวะทั้งสองส่วนนี้มีความสำคัญ เพราะทำให้ร่างกายเรามีชีวิตอยู่ได้แล้วก็มีการเจริญเติบโต ตำแหน่งทีนี้ ครูโอ๊ตจะมาบอกตำแหน่งของอวัยวะภายนอก นักเรียน มองตัวเอง แล้วก็มองคนที่อยู่รอบข้างนักเรียนจะรู้เลยอวัยวะภายนอกของนักเรียนที่เรามองเห็นอย่างเช่น อันแรกที่ครูจะสอนง่ายๆที่เรามองเห็นหนึ่ง เส้นผม เส้นผม เดี๋ยวครูจะมีรูปให้ดูนะครับเป็นรูปปั้นนะครับเส้นผมนะครับเส้นผมดูเส้นผมมีลักษณะสีดำสีดำนะครับเส้นผมของนักเรียนให้นักเรียนจับเลยนะครับจับพร้อมครูโอ๊ตเลย เส้นผมมีลักษณะสีดำนะครับแล้วก็ อย่าลืมเปิดหนังสือด้วยหน้าที่เก้านะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือด้วยหน้าที่เก้าเส้นผมมีลักษณะสีดำต่อไปตา ตานะครับ ตา ตานี้ มีลักษณะสีขาวมีทั้งตาดำ ตาขาวนะครับตาให้นักเรียนจับที่ตานะครับตานักเรียนเองเลยนะครับนักเรียนจะได้เห็นนะครับความเป็นจริงเลยนะครับว่าตาเรา มีลักษณะสีอะไรให้สังเกตเพื่อนหรือผู้ปกครองที่อยู่รอบข้างก็ได้นะครับมีลักษณะสีดำแล้วก็สีขาวนะครับต่อไปหู ใบหูของคนเรานะครับดูนะครับนี่ใบหูนะครับใบหูให้นักเรียนจับหูเลยจับหูพร้อมกันอ่านั่นแหละจับหูตามครูโอ๊ตครูโอ๊ตจับหูให้ดูแล้ว ครูโอ๊ตจับหูให้ดูแล้วต่อไปมือ มือนะครับมือมือมีกี่นิ้ว ให้นักเรียนชูมือขึ้นสองมือ มือมีห้านิ้ว นี่ครับเดี๋ยวครูให้ดูเลยนะครับดูไปพร้อมกันแล้วก็นักเรียนจับมือด้วยสองด้านก็เป็นสิบนิ้วออตอบคำถามครูด้วยสองด้านมีกี่นิ้วเดี๋ยวคาบต่อไปเดี๋ยวครูโอ๊ตจะมาถามนะมือคนเรานะสองด้านมีกี่นิ้วแล้วก็ต่อไปจมูก จมูก จมูกนะครับครูโอ๊ตจะจับจมูกครูโอ๊ตให้ดู จมูกให้นักเรียนจับจมูกตัวเองด้วยจับจมูกนะครับจับให้ถูกนะครับต่อไปก็จะมีแขน แขนนะครับแขนทีนี้แขน ให้นักเรียนชูแขนขึ้นแล้วก็จับตามครูโอ๊ตเลย จับแขนนะครับ ต่อไปฟัน ฟัน ให้นักเรียนชี้ที่ฟันตัวเองแล้วก็จับที่ฟันตัวเอง แล้วก็ดูฟันเพื่อนก็ได้ ต่อไปขา ขานะครับขานะครับ ลักษณะของขานะครับขาคนเราก็ขึ้นอยู่กับ รูปรูปพรรณสันฐานนะครับคนไหนสูงคนไหนเตี้ยนะครับต่อไปก็คือเท้า เท้า เท้านะครับให้นักเรียนดูรูปนะครับเท้านะครับ เท้า ทีนี้ก็ ลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆอวัยวะภายนอกของเรานะครับ ทุกส่วนมีความสำคัญและมีหน้าที่แตกต่างกันนะครับผม ผมมีหน้าที่ ปกคลุม และป้องกันอันตรายไม่ให้กระทบกระเทือนนะครับสำหรับผมนะครับแล้วก็ช่วยป้องกัน ความร้อนหรือเย็นให้กับหนังศีรษะและช่วยให้มีความสวยงาม ต่อไปตา ตาของคนเรามีสองข้าง ในลูกตามีทั้งตาขาวตาดำนะครับ ที่ขอบตาบนและขอบตาล่าง จะมีขนตาเป็นเส้นๆขึ้นอยู่เรียงกันนะครับตามหน้าที่ของมันและสิ่งต่างๆนะครับต่อไปอันที่สามหูหูหูนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับนักเรียนมีหูนะครับครูก็มีหูนะครับมีสองด้านนะครับหู มีด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ หูใช้สำหรับอะไรหูใช้สำหรับฟังฟังเสียง ฟังเสียงต่อไปจมูกจมูกนักเรียนถ้านักเรียนนึกถึงจมูกเดี๋ยวครูจะจับจมูกให้ดูนะครับนักเรียนคำว่าจมูกนี้นักเรียนจะ นึกถึงการดมกลิ่น ดมกลิ่นต่างๆมีรูปร่างคล้ายผลชมพู่ ตั้งอยู่กลางใบหน้าจมูกทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่นต่างๆต่อไปข้อที่ห้า ผิวหนัง เป็นแผ่นหนังห่อหุ้มร่างกาย สีผิวแต่ละคนจะแตกต่างกันไปเช่น มีลักษณะผิวสีขาวผิวสีเหลืองผิวสีดำ มีหน้าที่ห่อหุ้มร่างกาย รับรู้ความรู้สึกร้อนเย็น ป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นกับอวัยวะ ภายในต่อไปนะครับ อันที่หก มือและนิ้ว มือและนิ้ว เป็นส่วนที่ยื่นออกมา จากปลายแขนมีสองข้างนะครับมือและนิ้วนะครับ มือมีนิ้วมือห้านิ้ว มือมีไว้ทำงานหยิบของหยิบ ของชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ต่อไปเท้าและนิ้วเท้าเท้าและนิ้วเท้านักเรียนนะครับ คาบหน้านะครับเท้าและนิ้วเท้า นักเรียนหญิงนักเรียนชายคงนึกถึงนะครับผู้ชายนึกถึงฟุตบอลทันทีเมื่อนึกถึงเท้าและนิ้วเท้านะครับ เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกายมีสองข้าง มีนิ้วเท้าข้างละห้านิ้ว เท้าทำให้ช่วย ในการเคลื่อนไหวอย่างเช่นเราเดินเดินไปที่ต่างๆต่อไปเล็บ เป็นส่วนที่แข็งอยู่บนปลาย สุดของนิ้วมือและนิ้วเท้า ต่อไปนะครับข้อที่เก้านะครับให้นักเรียนดูไปด้วยนะครับหน้าที่สิบสามนะครับหน้าที่เก้านะครับแขนและขาเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากลำตัว มือ ขอโทษนะครับมีสองอย่างอย่างละสองข้างนะครับแขนและขามีไว้สำหรับให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้สะดวก ลักษณะหน้าที่ต่างๆของอวัยวะนะครับต่อไปลักษณะหน้าที่ของอวัยวะในช่องปากช่องปากเป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากริมฝีปากเข้าไปมีอวัยวะได้แก่ ปากลิ้นฟันและเหงือก อวัยวะในช่องปากมีลักษณะมีหน้าที่ดังนี้ ปาก เป็นเนื้อสีแดงเนื้อสีแดงนะครับลักษณะของปากอมชมพูประกบกันใช้รับประทานอาหารและพูดคุยกันนะครับ ลิ้น เป็นแผ่นเนื้อหนาอยู่ในปากมีลักษณะเป็นสีชมพูนะครับลิ้นนะครับสีชมพูนะครับฟันมีสองชุดมีฟันน้ำนมสิบซี่และฟันแท้สิบสองซี่ ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดและช่วยรักษารูปหน้าให้สวยงามเหงือก เป็นเนื้อสีชมพูห่อหุ้ม โคนและแต่ละซี่ ยึดเกาะรากฟันไม่ให้ฟันโยกนะครับสำหรับเหงือกนะครับยึดยึดเกาะรากฟันไม่ให้ฟันโยกอย่างเช่นนักเรียนฟันน้ำนมเวลาฟัน นักเรียนหลุดอย่างนี้ เหงือกนะครับเป็นตัวห่อหุ้มไว้นะครับต่อไปการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะครับ การดูแล รักษาอวัยวะภายนอกการดูแลอวัย รักษาอวัยวะภายนอก อย่างถูกวิธีอันที่หนึ่ง การดูแลผมนะครับการดูแลเส้นผม และก็ศีรษะ นักเรียนต้องสระผมให้สะอาด เช็ดผมให้แห้งอย่างน้อยสัปดาห์ละ สามครั้งนะครับ สามครั้งนะครับ สระผมและเช็ดผมให้แห้งนะครับเมื่อเรามาเรียนหนังสือกลับจากโรงเรียนนะครับอาบน้ำอย่างน้อยนะครับเราควรสระผมอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณกี่ครั้งสามครั้งนะครับสามครั้ง ต่อไปการดูแลรักษาผิวหนังนะครับโดยการอาบน้ำอาบน้ำต้องนักเรียนต้องทำอะไรถูสบู่ แล้วก็ถูสบู่ขัดตัว ขัดแขนขาล้างตัวให้สะอาดช่วยป้องกัน โรคผิวหนังเมื่อเราทำความสะอาดดูแลรักษาผิวหนัง ต่อไปการดูแลรักษามือเท้าและเล็บ มือ ต้องดูแลรักษา ด้วยการล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหาร รวมทั้งล้างมือ หลังการขับถ่ายทุกครั้งเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับ เท้า การดูแลเท้าก็เหมือนกันล้างเท้าให้สะอาดโดยการถู บริเวณซอกเท้าการถูบริเวณซอกเท้าโดยใช้สบู่ แล้วเช็ดให้แห้งนะครับ ไม่เดิน ขอโทษนะครับไม่เดินเหยียบบนพื้นที่สกปรก ไม่เดินเหยียบบนพื้นที่สกปรกนะครับต่อไป ข้อที่สี่ ควรสวมใส่รองเท้าและถุงเท้าที่สะอาด ไม่สวมรองเท้าและถุงเท้าที่เปียก เปียกและอับชื้นนะครับจะทำให้ ร่างกายของเรานะครับได้รับเชื้อแบคทีเรียนะครับต่อไปเล็บอาจเป็นแหล่งสะสมนะครับ เล็บนี้นักเรียนนะครับ ต้องตัดให้สั้นนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งสะสมสิ่งสกปรกเชื้อโรคจึงจะเป็นต้องตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นและรักษาความสะอาดอยู่เสมอนะครับการดูแลรักษาตาก็เหมือนกันการดูแลรักษาตาทำได้ดังนี้ การอ่านหนังสือหรือเขียนหนังสือต้องมี แสงสว่างให้เพียงพอ ควรวางหนังสือให้ห่าง จากตาประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ นักเรียนต้องวางหนังสือให้ห่างจากตาสามสิบเซนติเมตรแล้วก็ให้มีแสงสว่างเพียงพอ การดูแลรักษาหูนะครับการดูแลรักษาหูนะครับหนึ่งทำความสะอาดหูโดยใช้สำลี ใช้ใช้สำลีเช็ด ห้ามใช้ไม้ไม้แข็งนะนักเรียนห้ามใช้ไม้แข็ง แคะหูเพราะอาจจะทำให้แก้ว แก้วหูทะลุ ให้ใช้สำลีเช็ดนะครับ ต่อไป ไม่ควรอยู่ใกล้ที่เสียงดังอย่างเช่น โรงงานโรงงานที่เสียงดังๆหรือหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการ อยู่ร่วมกันที่มีเสียงดังๆต่อไปไม่ควรอยู่ใกล้ที่เสียงดังมากแล้วก็ เมื่อเป็นโรคไข้หวัดไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆเพราะอาจทำให้ หูอักเสบได้นะครับเพราะมันเพราะมันเป็น เส้นประสาทที่เชื่อมโยงกันนะครับต่อไปข้อที่ห้าอย่าให้น้ำเข้าหูเพราะอาจทำให้หูเป็นน้ำหนวกข้อที่หก ถ้ารู้สึกว่ามีความผิดปกติเช่นหูอื้อ หูอื้อ ปวดภายในหูหรือได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับ ให้นักเรียนแจ้งผู้ปกครองแล้วก็ ให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์ไปหาหมอนะครับเพื่อตรวจดูนะครับ การดูแลรักษาจมูกนะครับการดูแลรักษาจมูกจมูกคนเรานี้ใช้สำหรับไว้ดมกลิ่นนะครับจมูกของของคนเรานะครับการดูแลรักษาจมูกทำได้ดังนี้นะครับระวังอย่าให้จมูกกระแทกกับสิ่งของที่ ของมีคมหรือของที่แข็งแข็งข้อที่สองไม่สะดวก ไม่ ควร ถอนขน หรือถอนขนจมูกนะครับ ข้อที่สามไม่ควรใช้มือหรือของแข็งแคะจมูก ห้ามใช้ นิ้วมือหรือของแข็งแคะจมูกนะครับช่วงนี้นะครับโรคโควิด สิบเก้า นะครับห้ามใช้มือแคะจมูกเด็ดขาดนะครับนักเรียนนะครับไปไหนมาไหนก็ให้นักเรียนใส่แมสด้วยนะครับช่วงนี้นะครับเพราะโรคระบาดของเราก็รู้อยู่นะครับ ต่อไปไม่ควรใช้มือหรือของแข็งแคะจมูกแล้วก็ต่อไปถ้ามีเลือดกำเดาไหลให้นั่งก้มหน้าเล็กน้อย ใช้มือบีบจมูกเมื่อเมื่อเลือดกำเดาไหลให้นักเรียนก้มหน้าเล็กน้อยแล้วก็ใช้มือบีบจมูกแล้วใช้ผ้าที่สะอาดซับเบาๆต่อไปนะครับการดูแลช่องปากช่องปากของนักเรียนนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเรา มาโรงเรียนเราทำอะไรแปรงฟันแปรงฟันนะครับการดูแลรักษาอวัยวะภายในช่องปากแปรงฟันอย่างถูกวิธี แปรงฟันอย่างน้อยเวลากี่ครั้ง อ้าวนักเรียนตอบได้ไหมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูโอ๊ตจะมาถามแปรงฟันนะครับนักเรียนต้องแปรงฟันอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสองครั้ง ใช้ฟันให้ถูกต้องตามหน้าที่ ตามหน้าที่นะครับหลีกเลี่ยงการรับประทานลูกอม รับประทานลูกอมนะครับตรวจสุขภาพปาก นะครับสำหรับ วันนี้นะครับครูโอ๊ตก็ได้ สอนเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกร่างกายของคนเรานะครับ ให้นักเรียน เปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบห้านะครับ จะมีคำถามนะครับคำถามพัฒนากระบวนการคิดนะครับข้อที่หนึ่งอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในมีความแตกต่างกันอย่างไรอย่างสมมุติ ครูโอ๊ตยกตัวอย่างตาตากับจมูก ตามีไว้ ดูจมูกมีไว้ดมกลิ่นอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองการดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดทำได้อย่างไรให้นักเรียนไปตอบคำถามครูโอ๊ตมานะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับข้อที่สามอวัยวะในช่องปากมีความสำคัญอย่างไร ข้อที่สี่การดูแลรักษาอวัยวะภายในภายในช่องปากอย่างถูกวิธีทำได้อย่างไรข้อที่ห้า การไม่ดูแลรักษาอวัยวะภายนอกจะส่งผลต่อนักเรียนอย่างไร สำหรับ หน่วยการเรียนรู้เรื่องอวัยวะภายนอก ครูโอ๊ต ขอฝากนักเรียนไว้แล้วก็ให้นักเรียนกลับไปทบทวนแล้วก็ไปอ่านเพราะว่าอาทิตย์หน้าครูจะสอนวิชาวิชาพละศึกษาพานักเรียนออกกำลังกายสำหรับวันนี้ คาบต่อไปเดี๋ยวครูจะมาถามนักเรียน ที่ครูให้คำถาม แก่นักเรียนไปประมาณ ห้าข้อ สำหรับนักเรียนท่านใดนักเรียนคนใดที่มีปัญหา ไม่เข้าใจให้ติดต่อสอบถามครูโอ๊ตโดยตรงเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เบอร์ครูโอ๊ตเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 หก สาม ศูนย์ สาม สี่ สำหรับวันนี้ครูโอ๊ตก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์ในสัปดาห์นี้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องอวัยวะภายนอก พอแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนนะครับสวัสดีทุก